DJPetjah หลังจากที่เราดิ้นรนต่อผมกันมานะครับสักระยะหนึ่งถึงเวลาที่เราจะต้องเลาะออกก็จะมี สาวมืออาชีพสองท่านนะครับผม
ปากกาซาลอน
พักกาซาลอนนะครับ
นิวเคลียร์
ด้านซ้ายนี่ใช้กรรไกรด้านขวาใช้อะไรคะ
ที่โกนขนคิ้วของนิวเองค่ะ
โอ้โห
อันนี้กรรไกร
เรามาดูกันครับว่าใครจะเร็วกว่ากัน คนหนึ่งใช้ที่กรรไกรตัดขนจมูกนะครับ
คนขนคิ้ว
เวลาต่อเราใช้เวลาถึงประมาณ5 ชั่วโมงนะครับ
เปิดมาตกใจเลยค่ะ
เวลาเอาออกนี่ครับ
อ๋อก็5 ชั่วโมง
น่าจะไม่ถึงนะมืออาชีพนะพักก้าซาลอนกับ นิวเคลียร์บาร์เบอร์ ถอนกันเหมือนแบบถอนเห็บถอนอะไรกันใหญ่
เปิดมาแบบตกใจเหมือนเจอเห่าแบบเป็นฝูงอะ
โอ้โหเมียผมเร็วมากครับ
อาชีพเสริมค่ะ
การใช้มีดโกนของเธอคล่องแคล่วจนน่ากลัว
โอ้ยค่ะ
ตอนนี้ครับผมเดินทางมาใกล้สำลิดผลแล้วครับ
มีผลคืออะไร
ภรรยาและเพื่อนภรรยาต่างกำลังขมักเขม้นในการสอย ผมออกให้นะครับ มีคนถามมาว่าต่อผมเพิ่งมาทะเลแค่นี้เองเหรอ
นั่นน่ะสิ
พอดีกลับไปมีงานอีเวนต์ต่อนะครับ
แล้วจะกลับมาต่ออีกปะ
แล้วก็ต้องเจออาม่าด้วยนะครับต้องโกนหนวดครับ หนวดที่อุตส่าห์เลี้ยงมาต้องปลดปล่อยมันไป
เป็นไอเนี่ย
ซอเบกู
ตอนนี้เป็นหม่อมเอ็มอะไม่มี
ยัง
แค่ข้างหลังตอนนั้น
บอมเอ็มไหน
หม่อมเอ็มเพื่อนเขาที่ตอนเด็กๆผมมันจะมีแค่ตรงนี้ไง
อ๋อ ตอนนี้เริ่มกลับมาเป็นทรงเดิมแล้วนะครับผม เหลือแต่ปอยเหมือนอะไรอะ
หนวดแมงสาบ
เหมือนแมงสาบด้านข้างครับ
ก็หมัวก็หมัว
ใช้เวลากันไปไม่ถึง15 นาที ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับเหลืออีกไม่กี่ปอยใช่ไหมครับภรรยา
ผม คิดถูกๆปอยหนึ่งก็10 บาท
พี่ให้10,000เลย
เอามาสิเอามา
10,000 รูปี เสร็จแล้วครับผม เหตุผลนะครับที่จำเป็นจะต้องหั่นผมยาวไว้นะครับ นี่ครับเมียตัดให้ครับ เพราะว่า เราอยากจะใส่หมวกของ Nuclear ไงล่ะ NC Step
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีขายนะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าจะได้ได้ยังไงเนี่ย ต้องไป follow ที่ ncstep_official
มีขายของด้วย
แต่ว่านี่ไม่ได้ขายแจก
ตอนนี้ครับก็ ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโดยเมียนะครับกลับมาเป็นพี่เพชรจ้าคนเดิมนะครับโอปป้า